บทที่ 65 นิดากอดอกเผลอมองสาโรจน์ หล่อนยืนอยู่ในห้องรับแขกมองจากบานหน้าต่างซึ่งมีผ้าม่านเป็นลูกไม้อิตาลีราคาแพงเป็นเครื่องประดับ สาโรจน์อยู่ที่สนาม งานในหน้าที่ทำให้เขาต้องยืนนานหลายชั่วโมงเดินยืนนั่งตรวจตราบริเวณนิดามองเผลอจนนิพนธ์ยืนเบื้องหลัง หล่อนมองใครสาโรจน์นิพนธ์กำมือแน่น เปรี้ยง นัดเดียวง่ายมากถ้าเขาจะเก็บสาโรจน์เสี้ยนหนามที่ทิ่มแทงหัวใจง่ายเกินไป มันควรอยู่เห็นงานแต่งงานของเขากับเจ้าสาวแสนสวยให้เจ็บปวดเล่นๆ ต้องเจ็บปวดยังตายไม่ได้ ต้องเจ็บปวดทั้งคู่นิดา นิดากับสาโรจน์ ดูอะไรครับ นิพนธ์ถามเบาๆ ใบหน้าที่เคร่งเครียดเมื่อครู่บัดนี้มีแต่รอยยิ้มชายหนุ่มทำได้สมบทบาท มองต้นไม้เพลินๆค่ะ หล่อนสะดุ้งก่อนตอบ อาทิตย์หน้าถึงวันแต่งงานของเราแล้ว เขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับอาการตกใจ ค่ะ ท่าทางคุณไม่ยินดีเลยนะ นี้ คุณมีอะไรจะพูดกับผมหรือเปล่า ไม่ค่ะ คุณ เขาโอบกอดหล่อน เนื้อหล่อนนุ่มแต่ให้ตายเถอะ หล่อนแข็งขืนตัวเหมือนไม่อยากให้เขากอด ทำไม อยากค่ะ ริมฝีปากแตะแก้มเบาๆและทำท่าจะเลื่อนมาที่ริมฝีปาก คราวนี้หล่อนขืนตัวอย่างแรงไม่ยอมให้เขาจูบ นิพนธ์หัวเราะเบาๆ เป็นอะไร ปล่อยนี้เถอะค่ะ หล่อนดันหน้าอกเขาไว้เดี๋ยวใครมาเห็น คุณกลัวใครเห็น ไม่ดีนะคะ เราจะแต่งงานกันแล้วไว้แต่งงานก่อนเถอะค่ะ อาทิตย์หน้าเท่านั้น ให้เกียรตินี้เถอะค่ะขอร้อง แค่นี้คุณต้องทำหน้าซีดด้วย เขาไม่จูบหล่อนแต่ยังกอดหล่อนในวงแขน มืออีกข้างที่เป็นอิสระเชยคางหล่อน นิดาใจเต้นแรงหล่อนมีพิรุธเพราะไม่รัก กอดอย่างรังเกียจ นี่รู้สึกปวดศีรษะ มารยา นิพนธ์คำรามในใจ ทั้งรักทั้งแค้น ไปหาหมอดีไหม ไม่ต้องค่ะ คุณจะเป็นเจ้าสาวของผมนะ เขากระซิบข้างหู เจ้าสาวแสนสวย ทุกคนต้องอิจฉาผม นิดาเม้มริมฝีปากแค่คิดหล่อนก็จะย่ำแย่อยู่แล้ว ใกล้วันแต่งงานแค่ไหน ความทุกข์ยิ่งทวีคูณ ยังมีคนสวยกว่านี้ แต่ผมเลือกคุณ คุณเป็นผู้หญิงของบ้านพงประเทศ ผมหวงคุณมาก ผมเป็นคนขี้หึงหวงขี้หึงด้วย ผมไม่ชอบให้ผู้หญิงของผมปันหัวใจไปรักใคร นิดามือเย็นเฉียบ น้ำเสียงเขาเรียบๆธรรมดา แต่สำหรับนิดาไม่ธรรมดา เขาลึกมาก เขารู้ รู้ใจหล่อน ไม่ได้รักเขา นิดากลืนน้ำลายยากเย็น เนื้อตัวสั่นระริก หนาวเหรอ เขาถาม เปล่าค่ะ คุณอาจมีไข้ แค่ปวดศีรษะนิดเดียว อย่าตื่นเต้นสิครับ ผมกลัวคุณล้มป่วยในงานแต่ง งานนี้จะผิดพลาดไม่ได้เลย คุณต้องเป็นเมียผม คนอื่นมันเป็นได้แค่กระต่ายหมายจันทร์ หล่อนฝืนถาม คุณหมายความว่ายังไงคะ เขายังยิ้มเยือกเย็น คนสวยอย่างคุณเป็นธรรมดาที่จะต้องมีคนมารักมาชอบแน่ๆ ผู้ชายชอบคุณเยอะ ผมกลับภูมิใจ นิดารู้สึกกลัว กลัวจริงๆ เขาพูด เขายิ้ม เขาคิดอะไร หล่อนเงียบงัน หล่อนอยู่ในอ้อมแขน เขาพูดต่อ ผู้ชายชอบคุณไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น่าภูมิใจ แต่คุณจะรักใครชอบใครไม่ได้เด็ดขาด นี้ ผมพูดไว้บอกคุณล่วงหน้า ผมเป็นคนขี้หึง ที่รักของผม เขาคลายอ้อมกอด นิดารู้ความหมายแล้ว เขาขู่หล่อน เขาอาจจะระแคะระคายเรื่องหล่อนกับสาโรธ หล่อนเกรงว่าสาโรธจะมีอันตราย ใกล้วันแต่งงาน หล่อนต้องห่างสาโรธมากๆ จะไม่ดึงให้เขามาเดือดร้อนเพราะหล่อน นิพนธ์มีอิทธิพลและสมุนมากมาย จะเก็บสาโรธง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ใกล้วันแต่งงาน 6 5 4 3 2 อีก2 วัน วันมะรืน นิพนธ์ให้ว่าที่เจ้าสาวอยู่ข้างกายเขาเกือบตลอดเวลา นิดารู้สึกว่าสาโรธอยากพูดกับหล่อน อยากเข้าใกล้ แต่มันสายเกินไปซะแล้ว หล่อนเป็นฝ่ายทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ห่างเหินสาโรธอย่างจงใจ สาโรธไม่มีโอกาสเข้าใกล้หล่อนเลย นิดาจำเป็นต้องหนี เพื่อให้สาโรธปลอดภัย หล่อนไม่มีความสุข หน้าตาของนิดา แม้แต่นลินก็ดูออก นลินถามนิดาเมื่ออยู่ตามลำพัง คุณนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ จะเป็นเจ้าสาววันมะรืน แต่คุณนี้ทำหน้าหนักใจ นิดาฝืนยิ้ม นี้คงจะตื่นเต้น นลินโค้งศีรษะ คนตื่นเต้นไม่มีสีหน้าเหมือนแบกโลกทั้งโลกแบบนี้หรอกค่ะ เหรอคะ ไม่อยากแต่งเหรอคะ นิดาสะดุ้ง เงียบ นลินตาโต คุณนี้ไม่อยากแต่งงานจริงๆเปล่าค่ะ คุณนี้ นลินจับมือหญิงสาว หน้าหวาน ซึ่งตนรักและพร้อมจะรับเป็นพี่สะใภ้อย่างยินดี จนป่านนี้คุณไม่ได้รักพี่พลใช่ไหมคะ นลินเป็นคนตรง เป็นคนดี ยุติธรรม นิดาจึงไม่โกหก นี่แต่งงานกับพี่ชายคุณ เพราะเป็นความปรารถนาของคุณพ่อนลินทราบ แต่เวลาที่ผ่านมานลินคิดว่าพี่พลต้องทำให้คุณนี้รักได้ เพราะพี่พลรักคุณนี้มากเหลือเกิน ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่พี่พลคิดจะแต่งงานจนพบคุณนี้ หลังแต่งงานนี้อาจจะรัก อย่าทำให้พี่พลผิดหวังนะคะ ไม่หรอกค่ะ หลังแต่งงานภรรยาต้องมอบทั้งชีวิตและจิตใจให้สามี คุณนี้คงไม่มีชายในดวงใจ ไม่ต้องกังวลแทนนี้ นี้รู้ว่าในอนาคตนี้ควรวางตัวเองณจุดใดจะเป็นภรรยาที่ดีของคุณนิพนธ์ นลินไม่สบายใจแทน อีกฝ่ายพูดเหมือนทรมาน เหมือนจำใจ เหมือนคนปลง คุณนี้จะให้นลินช่วยไหม ถ้าช่วยก็ขออย่าบอกคุณพล นลินพยักหน้า บอกไม่ได้หรอกค่ะ พี่พลต้องไม่มีวันยอมรับแน่ เชื่อเถอะนะคะ หลังแต่งงานนี่จะรักคุณพลตามหน้าที่ภรรยา สาโรจน์และนลินเดินไปบนสนาม พรุ่งนี้คุณนี้จะเป็นเจ้าสาว อยู่ๆนลินก็เอ่ยขึ้น ชายหนุ่มเก็บกด ทรมาน เขาอยากพบนิดา แต่นิดาไม่เปิดโอกาสให้เขาเลย เขาอยากจะบอกหล่อน รัก รัก ที่ผ่านมาเขาแสดงความรักผ่านกริยาเย็นชา เขาคิดว่าเขาทำใจได้ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ เขาทำไม่ได้ สมน้ำหน้า เขาเป็นฝ่ายทรมาน ท่าทางคุณนี้เธอไม่มีความสุขเลย นลินบอกกับสาโรจน์เหมือนปรึกษาหารือ คุณสังเกตเธอหรือ ค่ะ ไม่ต้องสังเกตก็เห็นชัด เจ้าสาวอาจกังวล ค่ะ คิดมากถึงการเปลี่ยนแปลงในอนาคต คุณวิเคราะห์จิตใจผู้หญิงใกล้แต่งงานได้เหรอคะ ผมก็พูดไปอย่างนั้น คุณนี้เธอไม่รักพี่พล นลินอยากรู้จัง เธอรักใครหรือเปล่า สาโรจน์เงียบกริบ นลินถอนใจยาว กล่าวว่า ผู้หญิงเสียเปรียบ สังคมไม่ยอมให้แสดงออกเรื่องความรัก เขายิ่งเงียบกริบ รักใครก็ต้องเก็บกด ต้องให้ผู้ชายเริ่มก่อน หล่อนมองเสี้ยวหน้าของชายหนุ่ม คุณอีกคนคุณโรจน์ท่าทางคุณไม่มีความสุข แต่ละคนทำไมล้วนมีปัญหา ตัวนลินเองไม่มีปัญหา แต่มองหน้าคนรอบตัวแล้วพลอยทำให้ตัวเองเครียด เงียบ พูดอะไรบ้างสิคะ ผมไม่มีอะไรจะพูด ออกความเห็นเรื่องคุณนี้ หรือบอกปัญหาของคุณ ชายหนุ่มส่ายหน้า คุณจะเพิ่มความเครียดเพราะคนรอบตัวไปทำไม นลินยิ้มแห้งๆ บ้านเราจะมีงานมงคล แต่บรรยากาศกลับซึมเศร้าชอบกล ถ้าพูดเป็นลางก็เป็นลางร้าย รื่นเริงไม่ใช่ความเศร้า แต่งงานไม่มีความรักจะมีความสุขได้ยังไงนะคะ แต่คุณนี้บอกว่าหลังจากแต่งงานเธอจะเป็นภรรยาที่ดี หวังว่าสาโรจน์พึมพำเธอจะมีความสุข สาโรจน์พกโทรศัพท์มือถือเครื่องเล็กๆติดตัว สัญญาณเรียกเบาๆ เขารับ ฮัลโหล นี่พงษ์นะ คนที่ทราบเบอร์จะมีแค่3คนคือ คุณพิชัย มารดา และพงษ์เพื่อนรัก ถ้าไม่มีธุระอะไรสำคัญจริงๆ จะไม่มีใครโทรหาเขา มีอะไรหรือ กันขอพูดสั้นๆ แกฟังเฉยๆแล้วไม่ต้องตอบ ไม่ต้องพูด เช็คประวัติฝรั่งแล้ว เป็นเจ้าพ่อค้าของเถื่อนชื่อดังจากอิตาลี ทางการกำลังต้องการตัว แกระวังหน่อย แกอยู่ในถ้ำเสือ แค่นี้แหละ พรุ่งนี้เจอกัน พงกล่าวจบก็วางสาย สาโรจน์งง พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เขาต้องทำงาน วันสำคัญที่สุดด้วยของนายนิพนธ์ วันแต่งงาน นิพนธ์คงไม่ได้เชิญพงษ์หรือว่าพงษ์ไปทำงาน พ่อค้าของเถื่อน ว่าแล้วนายนิพนธ์ไม่ใช่คนดี เชอะหน้าฉากเป็นนักธุรกิจชื่อดัง เขาเหยียดปาก จักริดเดินมา เขาพูดกลั้วหัวเราะเยาะ ทันสมัยนะ พกโทรศัพท์มือถือด้วย ถ้าเป็นนักธุรกิจก็ไม่ควรโทรก็ไม่ควรมาเป็นบอดี้การ์ด คุณพยายามไล่ผมออกเสียเหลือเกิน แค่รับโทรศัพท์มือถือก็อาจทำให้การคุ้มครองคุณนิพนธ์บกพร่อง ผมพูดเฉพาะธุระสำคัญ แล้วเมื่อกี้พูดอะไรล่ะ ส่วนตัวครับ ตอบไม่ได้หรือ ไม่ได้ครับ อะไรที่พูดไม่ได้ คอขาดบาดตายหรือเปล่า จับผิดผมให้น้อยหน่อยดีกว่า ก็คุณมีเรื่องให้ผมจับผิดเรื่อย สาโรจน์ส่ายหน้า ผู้กองคอยจับผิดคนอื่นเถอะ บางทีสายตาผู้กองอาจกว้างไกลและเห็นธาตุแท้คนอื่น โรงแรมหรูกลางกรุง งานแต่งของนิพนธ์กับนิดาค่อนข้างวุ่นวายกว่างานผู้อื่น ก่อนถึงเวลางานต้องเคลียร์สถานที่ ตำรวจนอกเครื่องแบบและบอดี้การ์ดในชุดสูทนับสิบสิบคนถูกระดมให้มารักษาความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีตำรวจในเครื่องแบบก็มาคอยระแวดระวังอันตรายให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย ที่นิพนธ์กลัวคือเสี่ยกรจะล้างแค้น สาโรจน์พบพงศ์คนหนึ่งในฐานะบอดี้การ์ด และอีกคนในฐานะตำรวจ ที่มารักษาความปลอดภัยทั้งสองเพียงแต่ยิ้มและพยักหน้าให้กัน แต่ไม่มีโอกาสคุยกันเพราะเคร่งเครียดกับหน้าที่ สาโรจน์ต้องทำใจอย่างหนักเมื่อคืนทั้งคืนเขานอนไม่หลับ เขาสูญเสียความรักครั้งแรก กับอรตีไปเพราะเพื่อนทรยศ และเขากำลังจะสูญเสียความรักครั้งที่สองไปเพราะนายนิพนธ์คนที่เคยทำร้ายเขา เขาโง่ที่ไม่พยายามช่วงชิงความรักครั้งที่สอง เขาหมดโอกาสเพราะความเย็นชาของตัวเองแท้ๆ จบบทที่ 65 โปรดติดตามตอนต่อไป